คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
อ่ะก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะอยู่กับช่องน้องมหาแล้วนะวันนี้เนี่ยกลับมาตามอีกแล้วสำหรับ Lucky neko นะทุกนะก็โอ้ยเล่นกันไปแบบ ช่วงนี้ก็เล่นกันหลายรอบเหมือนกันเพราะว่าในตัวกลุ่มตัวกลุ่มเนี่ยมีอัตราการแตกกันมาบ่อยขึ้นนะทุกนะและคนในกลุ่มเนี่ยโอ้เล่นแตกกันเยอะมากๆสำหรับเกมนี้สาวถ้ำอีกเกมนึงแต่ว่ายังไม่ได้ตามเนาะก็ขอเล่นแมวให้มันสาใจก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปตบสาวถ้ำแล้วกันนะโอ้โหโหดร้ายขึ้นมาทันที นะครับวันนี้ใครที่สนใจเนาะอยากจะเข้าตัวกลุ่มไปดูอัตราการแตกไปดูเทคนิคการเล่นต่างๆเนี่ยก็เดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะครับผมนะสามารถไปกดเข้าตัวกลุ่มกันได้ง่ายๆเลยนะครับผมต้องรับไปเข้าเกมมาดีกว่า มาสามเอ้ยเจ็ดสามแปดนะไม่ใช่สามทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมมีเทคนิคจะมาแนะนำเนาะสำหรับการซื้อฟรีกงฟรีเกมนะอันนี้อันนี้จะเหมาะกับสายแบบเขาเรียกว่าซื้อฟรีเกมกันนิดนึงนะครับผมนะอาจจะไม่ถูกใจสำหรับสายนักปั่นนักหมุนอะไรอย่างเงี้ย ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำสำหรับคนที่ชอบเอ่อซื้อฟรีเกมแล้วกันเนาะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบซื้อฟรีเกมมากๆนะคือถ้าเราชอบในเรื่องไหนเนี่ยเราก็จะ เอ่อค้นคว้าหาเรื่องนั้นเป็นพิเศษนะ ไปยังไงสวย คอมโบเล็กมันก็มาเรื่อยๆแหละนะตอนนี้ยังยังไม่ได้แบบสุดมากเนาะ ถามว่ามาไหมก็มาแหละเออแต่ว่าเทคนิคของเราวันนี้เนี่ย อาอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับคอมโบนอกมากเนาะนะมันจะอยู่กับเขาเรียกว่าฟรีเกมซะมากกว่าเนาะ <coughs> ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าฟรีเกมเนี่ยจะจ่ายเราดีหรือเปล่าและเทคนิคในการซื้อเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับผมขอให้มันเข้าให้ได้ก่อนวันนี้นะ ถ้ามันเข้าฟรีเกมได้เนี่ยเดี๋ยวเทคนิคมาเองทุกคนนะ สูตร step เนี่ยมันมันมันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกมันไม่ได้แบบเป๊ะปังเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นแต่ว่าหลักๆที่เราอยากมาเล่นในวันนี้คืออัตราการแตกคือเวลาโบนัสเนาะ เพราะว่าถ้าเราตามเวลาโบนัสมาเนี่ยเล่นยังไงมันก็เล่นง่ายแล้วนะง่าย ง่ายกว่าการที่เราไม่ได้ตามเวลาโบนัสเลยนะอันนี้คือถ้าใครที่เล่นบ่อยๆหรือเล่นประจำเนี่ยจะจะรู้เลยว่ามันแยกออกง่ายมากนะความรู้สึกในการเล่นเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้ตามเวลาโบนัสมาเนี่ย มันจะมีแต่แบบ เขาเรียกว่าตัวกระจิกกระจ้อยนานๆมาทีนู้นนะอาจจะไม่ได้แบบคอมโบมาแบบเยอะอะไรเงี้ย อืม combo มันอาจจะไม่ได้แบบ มาแบบทีๆกันละ แต่พอเฮ้ยเรามาเล่นแบบอ้าว free game มาแล้วทุกนะ สี่ตัวโอเคครบ แต่ถ้าเราตามเวลาโบนัสมาเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยทุกนะ เราเล่น bet ไหนเนี่ยมันก็ยังมี combo เล็กๆน้อยๆมาเสริมให้เราแบบเฮ้ยพอมีทุนต่อเล่นขยับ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 ไปเรื่อยๆนะครับผมนะ แต่ถ้าไม่ได้ตามเวลาโบนัสเนี่ยมันจะแยกออกมากนะว่าเอ้ยแม่ง combo ไม่ค่อยมาเลยว่ะเล็กๆน้อยๆก็ยังดีนะเว้ยอย่างน้อยให้เราเนี่ยได้ต่อทุนไปลุ้นในรอบหน้า แต่เนี้ยแดกหมดเลยถ้าไม่ตามแล้วนะ ก็เลยเนี่ยเป็นที่มาของการลงคลิปแบบผมลงอาจจะไม่ได้เยอะเนาะเพราะว่าก็รอเวลาโบนัสเนาะแล้วก็รอเกมที่เราอยากเล่นด้วยนะครับผม ก็คือวันหนึ่งเนี่ยเราเล่นประมาณ สาม สี่ ห้า เกมก็โอเคแล้วนะไม่ต้องแบบโอ้บางคนนี่แม่งนั่งเล่นกันแบบทั้งวันอะ เอาจริงๆผมเล่นประมาณ ประมาณสองเกมสามเกมก็เต็มที่ละนะเต็มเต็มเต็มแบบเต็มที่สุดๆละในการเล่นนะครับผมไม่ต้องแบบ ไปแม่งใส่สุดโอ้ มาแล้วว่ะสามร้อยบาทว่ะ สวยนะเนี่ย ก็เดี๋ยวรอออกจาก free game ผมจะอธิบายในการซื้ออีกรอบนะครับผมนะ ตอนนี้นะถือว่า free game เข้าธรรมชาติได้สวยมากทุกนะสามร้อยกว่าบาท มาดูกันว่าจะจบที่สี่ร้อยหรือเปล่า <coughs> ไม่น่าจะถึงนะคนนะ อืม ว่าแล้วนะบวกแต่คูณ แม่สามร้อยสี่สิบบาท มาดูกันว่า สามร้อยสี่สิบบาทเนี่ยอะเราซื้อฟรี What เฮ้ย เฮียของจริงทุกคน free game แม่งเข้าในเข้าอะไรวะ เฮ้ย เดี๋ยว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 อะไรครับเนี่ย เฮ้ยแล้ว โอ้โหเอาไงวะทุกคน เฮ้ยงงมากแม่งอยู่ๆ free game แม่งซ้อนกันแบบติดๆกันเลย จ่ายดีหรือเปล่ารอบนี้ถ้าจ่ายดีก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าจ่ายไม่ดีเนี่ยเข้าเราทำพี่อะไรเสียเวลานะ รอบตะกี้จำไว้ด้วยนะสามร้อยสี่สิบบาทประมาณสามร้อยอ่ะสามร้อยห้าสิบบาท มันจะได้จำง่ายตีเลขกลมๆไป หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาท โอ้ยดูนะอ่ะงั้นเราก็เอารวมกันเลยแล้วกันนะครับผมนะ รวมกับเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นห้าร้อยเก้าสิบบาทหกร้อยบาทโอ้โห เฮียเกือบหกร้อยเดี๋ยวนะ มันต้องซื้อ bet อะไรไว้นะทุกคน เจ็ดร้อยห้าสิบสูงไปทุกนะ คือถ้าสมมุติว่าอ่ะอันนี้ที่แตกมาแบบประมาณสองร้อยอย่างเงี้ยแล้วแบบบางคนเนี่ยทุนอาจจะไม่ถึงงบอาจจะไม่พอก็เอาไปหารสองแต่ถ้าใครที่อาจจะทุนเยอะนิดนึงก็เอาไปคูณสองทุกนะแล้วก็ซื้อนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยผมว่า หกร้อยนี่ก็น่าจะพอดีแล้วไม่คูณไม่ลดแล้วทุกนะ มาดูกันว่าซื้อเป็นไหนได้บ้างหกร้อยโอ้ พอดีเลยทุกคนไป ฟรีเกมหกร้อยบาทแม่งดวงในดวงลุ้นอย่างเดียวแล้วตอนนี้ กำไรจะมีหรือเปล่า อุ้ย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  อุ้ย อุ้ยหมุนแรกเปิดมาร้อยกว่าบาทนะ เฮ้ย ถ้าสมมุติว่าเปิดหมุนละร้อยอย่างเงี้ยเก้ารอบนี่ก็คือประมาณพันกว่าๆเลยนะ จะให้หรือเปล่าหมุนละร้อยอ่ะ อืมอุ้ยสองร้อยเลยว่ะเฮียเอาละเว้ยแปดสิบแปดบาทเรียบร้อยยังไง scatter มาสองตัวแต่ว่า combo ตรงนี้มันหยุดซะก่อนก็เลยไม่ได้มีโอกาสเข้า free game เฮ้ยเงียบเงียบไปต่อ ก็คลิปก่อนหน้าเนี่ยผมน่าจะอธิบายไปแบบน่าจะละเอียดกว่านี้หรือเปล่าทุกคนนะหรือไม่ก็ อธิบายไม่ละเอียดเนาะก็มาบอกในคลิปนี้แล้วกันถือว่าบอกย้ำไปอีกรอบเนาะสำหรับการเล่นหรือว่าสำหรับเทคนิคการซื้อในรอบนี้นะ ก็ไปลองกันดูได้ทุกนะเนาะ หรือไม่ก็เอ้ย แอด ถ้าในกรณีที่เราแม่งไม่เข้า free game เลยเนี่ย แล้วเราจะซื้อได้ไง ก็ให้ดูจาก combo ก็ได้แล้วนะคือทุกคนแบบยึด bet ไหนสมมติว่าอาเล่น bet สามใช่ไหมเล่น bet สามตลอดก็ยึด bet สามไปเลยว่าเฮ้ยถ้า combo เป็น mega หรือว่า super mega มารอบนึงเนี่ย ก็เหมือนเดิมเลยทุกนะเอาไปคูณสองหรือไปหารสองก็ได้แล้วก็ซื้อตามเนาะ แต่ถ้าเป็น mega เนี่ยผมว่ามันมันยังไม่สุดนะมันต้องเป็น super mega เนาะ หรือไม่ก็ combo ใหญ่สักรอบนึงอะทุกนะเอา combo ไหนก็ได้โอ้ยเก้าร้อยสวยงามกำไรสามร้อยบาท โอ้โห ประมาณสามร้อยกว่าบาทได้แล้วนะอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ถ้านับจริงๆ combo เนี่ยก็ถือว่าสวยนะ มาขนาดนี้ ไปแล้วนะ ก็นี้เนี่ยเดี๋ยวผมมี plan ว่าจะซื้ออีกรอบนึง แต่ไม่รู้ว่ามันจะเข้า free game ให้เราหรือเปล่าแล้วนะถ้าไม่ถ้าไม่เข้า free game เนี่ยก็ เอ่อเดี๋ยวผม จะซื้อเองแล้วกันซื้อเองแล้วกันซื้อก่อนไปหนึ่งรอบฮะ แต่ตอนนี้เนี่ย แม่ง scatter มาบ่อยมาก ก็ต้องมาลุ้นอีกอะทุกคนนะว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ ไม่มาว่ะเงียบเว้ย แม่งเงียบจริง ได้แต่ของโมโน่อ่ะรู้นะเดี๋ยวซื้ออีกรอบแล้วกัน ไปรู้นะ <coughs> ซื้อเท่าไหร่ดีรู้นะผมว่าผมไม่ซื้อเยอะดีกว่านะเสี่ยงเหมือนกันรอบนี้ เบ็ดห้ามันประมาณเท่าไหร่แล้วนะสามร้อยป่ะเดี๋ยวซื้อสามร้อยแล้วกันเนาะ ก่อนจะไปรู้นะมา ก็เกือบสี่ร้อยอ่ะเอาดีๆ อีกประมาณยี่สิบห้าบาทก็สี่ร้อยแล้วอ่ะ มาดูกันว่า combo bet ห้าฟรีเอ้ยแตกไงเหรอโหไม่แตก บวกสิบหมุนนู่นนะ ทำไมผมรู้สึกว่าแม่งไม่น่าจะมี combo ดีๆเข้ามาวันนี้ขนาดแตกในนะ แต่ความรู้สึกเนี่ยแบบเหมือนกูจะโดนแดกเลยวะ <laughs> เฮ้ย <coughs> โอ้ไม่ใช่แล้วนู่นนะ โอ้ทำไมตัวแพงมาเยอะเลยอ่ะ อุ้ยสิบสี่หมุนเหรอ ไม่ใช่สิบหมุนเหรอ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวกี่ตัววะนะหนึ่งสอง สามสี่ห้า หก หกตัว เชี่ย เอาแล้วว่ารอบนี้ของจริงป่ะทุกคน เฮ้ย หกตัวเลยนะ แต่เล่นมาไม่เคยแตกในหกตัวรู้นะหกหรือห้านะเมื่อกี้ผมไม่ชัวร์ว่ะ น่าจะหกน่าจะหกนะเพราะว่ามันสิบสี่หมุนใช่ไหมทุกคนนะคือถ้ามันเข้ามาสี่ตัวเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสิบหมุน ถ้ามันเข้ามา ห้าตัวก็สิบสอง เมื่อกี้สิบสี่ก็เป็นหกตัวใช่แล้วนู่นนะ หรือกูมั่ววะช่างมันเถอะ มันไม่ใช่ประเด็นสำคัญว่าตรงนี้เนี่ยมันจ่ายแบบสุดมากไอ้เหี้ยหกร้อยแล้ว ซื้อไปสี่ร้อยอาตีไปสี่ร้อยเลยกันยี่สิบห้าบาทไม่เป็นไรนู่นนะ ซื้อไปสี่ร้อย ได้มาหกร้อยตอนนี้กำไรอยู่ประมาณสองร้อยบาทแล้วอะ มา เฮ้ยเก้าหมุนสุดท้ายคูณยี่สิบสองเอาว่ะ ไอหมี ลุ้นล้านปะเนี่ย เอออุ้ยคูณยี่สิบแปดแล้ว บอกเลยพี่เขาสุดละพี่แมวพี่แมวตัวตึง พี่แมวจิรศักดิ์ อันนี้เป็นแมวนรกอะ โอ้โหคูณสามสี่ แต่ตัวจ่ายมึงดูดิ ตัวจ่ายเยี่ยมากเดี๋ยวก่อน สามหกแล้ว ตัวหนึ่ง อีกตัวเถอะ คอมโบสักรอบพัดพัดเรียบร้อยเออ ได้เห็นตัวที่ถูกใจมาสักรอบแล้วเว้ย กำลังลุ้นเลยว่าแบบมันจะมีตัวจ่ายมาปะวะหรือว่าแบบแม่งมาแบบบาทสองบาทสามบาทอะไรเงี้ยนะอ้าวพันสี่กำไรก็ตีไปเลยหนึ่งพันเหนาะๆสวยๆทุกคน โอ้โห รอบนี้รอบหลังแม่งมาซื้อเองดีกว่าเยอะเอานะก็ยังไงใครที่ชอบได้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวกลุ่มรัฐธรรมที่ผมตามมาเนาะมีอัตราการแตกของ Lucky neko เกมนี้แหละเกมแมวทองเทพเจ้าแมวทองแมวกวักนี่แหละ ก็อยากจะดูอยากจะเข้าอยากไปตามเนี่ยก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดนะครับผมยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม